ก่อนทีนี้ก็เลยหยิบมาอ้าวทำไมมันบางอย่างเงี้ยทำไมเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ก็เลยหยิบมาดู เป็นเรื่องดีคดีน้องชมพู่คืบหน้าแล้วนะคะกำหนดวันนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีน้องชมพู่อ่ะ ศาลได้นัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4นะคะวันที่13เดือนสิงหานะ วันที่13สิงหา9โมงค่ะ อันนี้ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะคะทุกๆคนที่เป็น FC แม่สา FC น้องชมพู่ FC บ้านเรานะทีมพวกเราส่วนพวกข้างนอกช่างหัวมัน <laughs> พี่เต ดีใจไหมดีใจไหมน้องแซนใกล้แล้วใกล้แล้ว รถซื้อแกงหวัดดีค่ะใกล้แล้วนะ ตอนแรกอะตอนสัก ก่อนเดือนเมษาแม่สาคุยกับท่านอัยการนะคะท่านอัยการที่ จ้าหยิกหมีคุยกับท่านอัยการที่ทำคดีน้องอะนะใช่ถือว่าไวมากพี่ธนูทวย ก็ตัดสินธันวาปี66ใช่ไหมคะตัดสินธันวาปี66แล้วปี67อีกเต็มปีปีนี้ก็6เดือน6แล้วนะเดือนมิถุนาก็เดือนที่6แล้วใช่ไหมคะก็ปี6เดือนนะปี6เดือนก็7เดือนกรกฎา สิงหาก็ต้นเดือนนะคะมีใครฝันว่าอะไรไหมคะมีใครฝันว่าตายแล้วกลับมาแล้วกลัวไหม ลุงต่อยหวัดดีค่ะ <laughs> นะ โชคดีที่แม่สาไม่ค่อยจะได้ฝันเพราะว่านอนก็6 ทุ่มแล้ว แม่สานอน6 ทุ่มนะคะก็เลยไม่ค่อยจะได้ฝันอะไรเลยซื้อเลขซื้อหวยก็ไม่ได้ฝันอะไรเลยซื้อเอาอยากได้ตัวไหนก็ซื้อเอานะนั่นแหละค่ะถือว่าเป็นโชคดีนะ พี่ปั้น มาไม่ทันฟังหนอมีกำหนดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีน้องชมพู่แล้วค่ะเป็นวันที่13สิงหา68นี้นะคะ ใช่ไหมแซน วันที่13สิงหาปี68นี้นะคะ เอ๊ะหรือว่าเราจะซื้อหวยดี บ้าหวยไปแล้ว <laughs> พี่อุษา นะนั่นแหละค่ะเป็นข่าวดีมากๆก่อนนี้แม่สาคุยกับท่านอัยการไว้ว่า ปีนี้สักปลายปีจะได้ไหมสักปลายปีน่าจะได้ฟังไหมท่านก็บอกว่าถ้าเป็นคดีแบบนี้นะ ประมาณว่าน่าจะสักปลายปีน่าจะไม่ได้นะ ปลายปีนี้น่าจะไม่ได้ก็อย่าเพิ่งหวังแล้วกันกลัวผิดหวังท่านก็ว่าอย่างนี้เราก็เลยแบบ รอไปลุ้นปีหน้าคิดว่าต้นปีหน้าน่าจะได้นะ ท่านก็บอกต้นปีหน้า ก็ไม่น่าจะได้อะนะมันคดีเนี้ยมันเยอะ มันยากอะเป็นคดียากเป็นคดีที่โยงเป็น เหมือนจิ๊กซอว์นะจิ๊กซอว์500ตัวเนี่ยเหมือนจิ๊กซอว์500ตัวจริงๆคดีนี้นะคะนะทีเนี้ย มันก็จะทำให้คนที่คือการที่จะทำให้บุคคลที่สามเข้าใจตรงกันกับบุคคลที่หนึ่งอ่ะมันจะยากนะคะทีเนี้ย ท่านก็เลยให้เหตุผลว่าอาจจะช้าสักหน่อยอันนี้แม่สาคุยส่วนตัวกับท่านอัยการที่ทำคดีนะคะท่านก็คิดว่าน่าจะช้าสักหน่อยอะไรเราก็เลยทำใจรอทีเนี้ยพอหนังสือมาแล้วแบบเย้ มาแต่เช้าเลยเมื่อเช้า มาตั้งแต่7 โมงเลยนะคะหนังสือมาตั้งแต่7 โมงเลยเราก็แบบเอ๊ะรีบวิ่งลงมากลัวว่าลูกจะไม่เห็นหมายฟ้องนึกว่าไอ้จอนมันเอาคืนแล้วพี่โอเล่ <laughs> แม่แจ๊ดสวัสดีค่ะนึกว่าบักจอนแก้แค้นนะ ที่ไหนได้เหนือความคาดหมายนะคะ มาไว ใช่ รอวันที่13สิงหา9 โมงนะคะ ก็ มิถุนากรกฎาสิงหาเหลืออีก52วันแม่สานับแล้ว <laughs> ไม่ถึง2 เดือนเหลืออีก52วันนะคะนับจากวันนี้ไป วันที่53ก็วันอ่านพอดีเลย นะ ค่ะพี่จิติมา ก็ตอนจับนะคะตอนจับ เดือนมิถุนาตอนจับก็เป็นเดือนมิถุนาปี64มาอ่านเดือนธันวา66นะคะ จับมิถุนา64แต่ว่าขั้นตอนแรกอะมันก็เหมือนกับว่า ขั้นตอนแรกที่เริ่มคดีก็เหมือนกับการที่เราประสบอุบัติเหตุแล้วเราเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ถ้าประสบอุบัติเหตุแล้วเข้าโรงพยาบาลก็จะต้องผ่านห้องฉุกเฉินผ่านห้องนั่นห้องนี่กว่าจะได้ไปอยู่ที่ห้องพักฟื้นใช่ไหมคะ มันก็จะแบบเยอะวุ่นวายไปหน่อยนะมันก็จะวุ่นวายสักหน่อย ทีเนี้ย อะไรไหนอะ ใครอะ บ้าคอลเซ็นเตอร์ตกใจหมด กู้แค่200,000เองทวงอยู่ได้ <laughs> เบอร์02ค่ะแหม นึกว่าดิ้งโทรมาว่าแม่ซื้ออะไร นั่นแหละค่ะถึงไหนแล้วเมื่อกี้ตกใจหมดคอลเซ็นเตอร์ทวงเงิน <laughs> มีคนฝันนะตอนที่นั่งกินข้าวอยู่เมื่อกี้ไปดูคลิปแม่ยานแม่ยานบอกมีคนฝันนะ แม่ยานบอกว่ามีคนฝันว่าตายแล้วทีนี้ฟื้นคืนมาก็เลยไม่กล้านอนอีกเลยกลัวไม่ได้กลับมา มีคนฝันว่าตายแล้วฟื้น <laughs> ดีนะพี่โอเล่ที่น้องไม่ฝันเพราะว่าน้องนอนดึกไงก็เลยไม่ได้ฝันแต่ละวันนี่นอนน้อยเดียว นอน 4-5 ชั่วโมง <laughs> พี่นวพันธ์สวัสดีค่ะพี่อังตาอุดสวัสดีค่ะนั่นแหละค่ะ ก็อันนี้จะเป็นหนังสือของโจทก์ร่วมที่1กับโจทก์ร่วมที่2นะคะ จะเป็นของแม่สากับของพ่อไอ้ดิ้งนะ เพิ่งมาหนังสือเพิ่งมาวันนี้เดี๋ยวไปแบ่งให้นะคะ เดี๋ยวไปแบ่งให้ไปฝากไว้บ้านป้าถอนให้เอาฝากให้ด้วยนะคะ ถ้าเขามาซื้อของอะไรก็จะฝากให้ไว้ ก็คนละใบ แม่สาจะเป็นคนที่ติดต่อทนายยังไม่ส่งให้พี่ทนายเลย ยังไม่ส่งให้ทนายแซมเลย ดีใจอ่ะ อยากไลฟ์ก็อยากไลฟ์แต่ว่าน้ำยังไม่อาบ <laughs> เมื่อเช้าอ่ะนะ อยากไลฟ์จะตาย แต่ยังไม่ได้อาบน้ำ เดี๋ยวนะ เงิน <laughs> มีคนฝันนะ ตอนที่นั่งกินข้าวอยู่เมื่อกี้ไปดูคลิปมาไม่ทันฟังหนอ มีกำหนดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีน้องชมพู่แล้วค่ะ เป็นวันที่13สิงหา68นี้นะคะ ใช่ไหมแซน วันที่13สิงหาปี68นี้นะคะ เอ๊ะหรือว่าเราจะซื้อหวยดี บ้าหวยไปแล้ว <laughs> พี่อุษา นะ นั่นแหละค่ะ เป็นข่าวดีมากๆ ก่อนนี้แม่สาคุยกับท่านอัยการไว้ว่า ปีนี้สักปลายปีจะได้ไหมสักปลายปีน่าจะได้ฟังไหมท่านก็บอกว่าถ้าเป็นคดีแบบนี้นะ ประมาณว่าน่าจะสักปลายปีน่าจะไม่ได้นะ ปลายปีนี้น่าจะไม่ได้ก็อย่าเพิ่งหวังแล้วกันกลัวผิดหวังท่านก็ว่าอย่างนี้เราก็เลยแบบรอไปลุ้นปีหน้าคิดว่าต้นปีหน้าน่าจะได้นะ ท่านก็บอกต้นปีหน้า ก็ไม่น่าจะได้อะนะมันคดีเนี้ยมันเยอะ มันยากอะเป็นคดียากเป็นคดีที่โยงเป็น เหมือนจิ๊กซอว์นะจิ๊กซอว์